มึงตั้งแต่กูไปไหว้วัดจีนมาใช่ปะแล้วก็เปลี่ยนวอลเปเปอร์จู่ๆก็แบบงานเข้าเว้ย ช่วงนี้ไปไหนมาไหน ก็มีคนมาทักว่าขอถ่ายรูปคือกูไม่มีคนจำได้มาสักพักแล้วเว้ย
ตรุษจีนปีนี้นะคะ ชมจะพาทุกคนมาปัดเคราะห์ที่อารามเต๋ากันค่ะ จริงๆนี่เป็นครั้งแรกของชมเลยนะที่มามูวัดจีน อยู่จีนยังไม่เคยมูเลยอะ
วันนี้เบื่อแล้วการเปิดคลิปบนรถเลยมาเปิดคลิปด้วยการเดินอยู่บนถนนแทน <laughs> อุ้ยแต่มันมืด คือวันนี้ชมจะพาทุกคนมามูวัดจีนกัน คืออยู่นครปฐม ตอนนี้ชมอยู่ระหว่างทางก็เลยกำลังจะแวะซื้อของไปไหว้ ซึ่งมีแขกรับเชิญด้วยกับทีมมูเตเวิลด์นะคะ บรรยากาศทางไปวัดก็คือค่อนข้างจะคลาสสิกมาก แต่เราไปเจอกันที่วัด
โหพอมาถึงอะทุกคนคือมันอลังการมาก ตอนแรกชมนึกว่ามันจะเล็กกว่านี้นะเนี่ย ซุ้มทางเข้าเป็นแบบแปดเหลี่ยมด้วยมันหายากมากๆ เขาบอกว่าทั่วโลกนะคะ มีแค่2ที่เท่านั้น มีอยู่ที่เหอหนานกับที่นี่ประเทศไทยบ้านเรา
ตอนนี้อยู่กับทีมมูเตเวิลด์แล้วนะคะ
ฮัลโหลแม่หมอกิโกะนะคะวันนี้ก็จะพาน้องชมพูนะไหว้แบบว่าสายเต่าแท้ๆเลยที่เมืองไทยนะที่นี่ก็จะแบบมีเทพในศาสนาเต่าที่หลายๆอารามอาจจะไม่มีอะไรอย่างนี้ก็จะมีแค่ที่นี่เท่านั้นนะจ๊ะวันนี้เราจะพูดเรื่องแบบปีชงด้วยว่าปีชงเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
แม่หมอกิโกะ อ๋อ ได้เลย เดี๋ยววันนี้ฝากตัวกับแม่หมอกิโกะด้วยนะคะ
วันนี้เราก็จะฝากตัวกับนี่น้องชมพูเหมือนกันในการแบบว่าท่องมนต์ภาษาจีน
ฝากกันไปฝากกันมา ได้เลยได้เลย
<laughs>
ตอนนี้เนี่ยเรากำลังกรอกข้อมูลใดๆเพื่อให้ทางเขาเนี่ยช่วยดูดวงชะตาเราว่าปัจจุบันเนี่ยเราตกดาวร้ายอะไรบ้าง
มีเมาก่อนที่เราจะไปเริ่มพิธีใดๆนะคะ
เออ
คือชมกับพี่แม่หมอมิโกะรู้จักกันที่เชียงราย
ใช่ เจอกันที่เชียงรายโดยแบบงงๆ
<laughs> เหมือนเป็น ไปออกกองแบบงงๆแล้วก็รู้จักกัน ROV เอาการุณี
ออกกองของ การีนาโอวีใช่
การุณี
การุณีการีนา
<laughs> ชื่นชมออฟคุณแม่มากเพราะว่าเติบโตไวมาก
จริงๆเราคือเริ่มทำมูเตจริงๆคือเดือนกรกฎาพี่พิมพ์อะมีไพ่เป็นของตัวเองแล้วแอเรียลอ่ะเพจแบบนางเงือกดูดวงก็คือเหมือนทำแบบวอลเปเปอร์ฟรีแจกทุกคนแบบใช้อันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็อยากได้ของที่มันเป็นของส่วนตัว
อ๋อ อ๋อ ตอนแรกอะน้องอะไม่ค่อยมูเลยเป็นปมเล็กๆตอนมหาลัยตอนม.6
อ่าฮะ
คือแม่พาไปขึ้นเขาคิชกูฏมา
อ่า อ๋อไปขอพร
แล้วตอนนั้นคือเชื่อมากว่าแบบต้องได้ที่นี่แหละไม่ได้
อ๋อ
โอ้น้องก็เลย
ก็เลยแบบไม่เชื่อเฟล
เฟลใช่ก็เลยไม่เชื่อเพิ่งจะมาต้นปีเนี้ยเพราะว่ามันเริ่มมาจากที่มันมีพระพิฆเนศที่หนึ่งที่น้องไปไหว้ทุกครั้ง
อืม อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
เราไม่เคยสังเกตเลยว่าทุกครั้งที่ไปอ่ะทุกอย่างที่ขอคือได้หมดเลย
โอ้
ใช่
โอ้
ถ้าไปที่อื่นสาขาอื่นเขาเรียกว่าอะไรที่อื่นอะไรเงี้ย
อืมบรันช์อื่นก็คือไม่ได้ผลแต่จะบอกนะว่าแต่ละคนอ่ะมันมีความแบบ
ไม่ได้ไม่ใช่
sync กับองค์เทพไม่เหมือนกันคือถ้าเกิดว่าเป็นเทพที่เราแบบ sync อ่ะมันเหมือนเขาจะแบบว่าให้พรเราง่ายกว่าหาเทพที่
ใช่อุ้ย จริงๆ
sync กับเราให้เจอแล้วก็มูท่านแบบเต็มที่ท่านก็จะช่วยเหลือเราแบบเต็มที่เหมือนกัน
ที่นี่เนี่ยเป็นองค์กรศาสนา มีปรมาจารย์จางเทียนซือเนี่ยเป็นคนนำศาสนาเต๋าเข้ามาเผยแผ่ และการไหว้ของที่เนี่ยคือให้นำมือซ้ายทับมือขวาในงานมงคล เพราะคนจีนเชื่อว่ามือขวาเราจับอาวุธแล้ว เพราะฉะนั้นมือซ้ายคือความดีค่ะ เหมือนกับการเอาหยางอบอุ้มหญิงไว้ ตอนนี้คือเราไปไหว้ฟ้าดินกันก่อนนะคะที่ด้านนอก
ชื่อตัวเองวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันวันนี้
จีนจบ วันนี้
วันนี้
ได้มากราบไหว้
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 step ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเสร็จพิธีตรงนี้
step ต่อไป ไหว้ฟ้าดินเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนไหว้ปรมาจารย์ของลัทธิเต่านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหว้แม่จิ้งจอกกันนะคะ ซึ่งองค์ท่านเนี่ยเด่นมากเรื่องเกี่ยวกับว่าเสน่ห์เมตตามหานิยมแล้วก็โชคลาภนะคะ เราก็ได้เตรียมของมาไหว้
นี่ค่ะนี่เลย
องค์ท่านแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นพวกแบบเครื่องสำอางแล้วก็น้ำหอมต่างๆ เด่นเรื่องเมตตามหานิยมแล้วก็เสน่ห์นะคะ ส่วนไข่กับขนมเนี่ยก็คือจะเน้นเรื่องโชคลาภนะคะ ใครที่นี่แม่หมอพิมฟ้านะคะ
สวัสดีทุกคนนะคะกับทีมมูเตโวค่ะ
แม่หมอนางเงือกดูดวงนะคะ
เจ้าแม่จิ้งจอกจากจริงๆเป็นปีศาจนะคะ แต่ได้รับการช่วยเหลือจากปรมาจารย์จางเทียนซือท่านเลยเปลี่ยนจากปีศาจเนี่ยมาเป็นเซียน ให้พรด้านการเงิน แล้วก็เรื่องเมตตามหานิยมด้วย ทุกคนมีคนเคยถูกหวย14งวดต่อกันด้วยนะ จากการที่มาไหว้เจ้าแม่จิ้งจอก
นี่เขากำลังจะพาไปดูว่าทำไมถึงตั้งสถานที่นี้เป็นที่ตั้งศาลเจ้านะคะหลังจากที่เราไหว้ station ที่3เสร็จจากตรงนี้
น้ำเปรียบเสมือนทรัพย์สินหรือเงินทอง ตรงนี้คือเท้าสองข้างนี่คือหัวเต่า ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยเป็นตรงตำแหน่งที่เป็นหัวเต่าพอดีดังนั้นเนี่ยชัยภูมิตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของฮวงจุ้ยเหมือนกัน
หยางคืออาคารด้านหน้าค่ะ ไว้ประกอบพิธีของคนเป็น และตึกหลับตรงนี้เนี่ยไว้บำเพ็ญกุศลของคนที่ล่วงลับไปแล้ว
ตามไม่ทันแล้ว
ตรงนี้เนี่ยคืออาคารเก็บอัฐิค่ะ ที่คำนึงถึงฮวงจุ้ยเป็นหลักเพราะมีน้ำล้อมรอบ ดาวน้ำเป็นตัวแทนของทรัพย์สิน ส่งผลให้ลูกหลานดวงการเงินดีขึ้น
มีช่องคู่ด้วยสำหรับใครที่เป็นสามีภรรยากันหรือเป็น couple กันอะไรอย่างเงี้ย
เรทราคาเนี่ยจะต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับขนาดและตำแหน่งของช่องเก็บ กระซิบว่ามีโซน VIP ด้วยนะคะ เพราะเป็นแกนกลางของอาคาร
คืออันนี้เหมือนกับว่าเราแบบพาทัวร์แบบ
อ่ะ
overall แล้วเนาะก็เห็นแล้วว่าที่นี่ก็คือเหมือนกับว่าได้รับพลังธาตุน้ำแบบจัดเต็ม แล้วก็มีการแบบแบ่งหยางกับหยินให้มันมีความ
ใช่
balance กันเนาะทีนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องปีชงนิดนึงนะคะ
อ่าฮะ
ก็คือปกติเนี่ยหลาย ๆ ที่เนี่ยคิดว่าปีชงเขาไปทำกันแบบปีใหม่อะไรเงี้ยซึ่งมันผิดนะทุกคนคือจริง ๆ แล้วว่า ปีชงเนี่ยเขาจะเริ่มทำกันเมื่อฤดูใบไม้ผลิของจีนเปลี่ยนฤดูไหน
ซึ่งไม่ใช่ตรุษจีนด้วย
ไม่ใช่ตรุษจีนปกติตรุษจีนมันจะเป็นประมาณแบบวันที่1 2กุมภาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะเป็นวันที่4กุมภาของทุกปี
ใช่ค่ะ อ่าฮะ
ต้องจำไว้ก็คือต้องไปทำหลังวันที่4ไม่ทำวันที่4ด้วยนะเพราะ
ทุกปี
ใช่ทุกปีมันจะเป็นวันหลังวันที่4อัน
น่าจะมีคนเข้าใจผิดเยอะมากเรื่องนี้
เยอะ ใช่แล้วหลายคนเอาไปปัดก่อนซึ่งแบบกลายเป็นว่าไปปัดโชคลาภตัวเองออกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งแบบ
อ้าวมีงี้ด้วยซึ่งหมายความว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะดีมากปีนี้ไปปัดก่อนที่ตัวเองจะชงโคกไปเลย
มันผิด ใช่ ถูกต้องใช่
อ๋อ
มันต้องรอให้แบบว่าเป็นวันหลังวันที่4เป็นต้นไป
นี่ก็เข้าใจผิดนะ
ใช่
แม่เลยแม่คือปีใหม่ต้องไปวันที่1คือต้องไปแก้ชงเลย
<laughs> ใช่ใช่ไม่ได้ผิด เดี๋ยวเราจะไปทำพิธีตัดเคราะห์นะคะแล้วก่อนที่จะสุ่มยันแบบว่าพวกเรื่องไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยออกไปจริงๆที่เนี่ยมีพิธีเต่าที่แบบเยอะมากเราเวลาน้อยไงเราก็จะแบบลองทำอะไรที่แบบว่า กรุบกรุบกริบกริบเบาๆก่อนลองตัดคอแบบแกล้งๆเบาๆ
นี่ขนาดเบาๆ
พอมาถึงตรงนี้ค่ะ จะเป็นการทำพิธีตัดเคราะห์ นักพรตจะทำพิธีค่ะ แล้วก็มีหุ่นต่างตัวให้เราเป่า เพื่อให้เขาเนี่ยเอาสิ่งไม่ดีกับเราออกไป แต่ใครที่จะมาชมแนะนำเลย คือต้องเผื่อเวลามากๆอ่ะ วันนี้แค่พิธีตัดเคราะห์อ่ะ 3 ชั่วโมงอะทุกคน
ตอนแรกนึกว่าอันเมื่อกี้สุดท้ายแล้ว แล้วก็มีพิธีแบบการข้ามไฟอีกหนึ่งอัน แต่ใครมาแนะนำให้เอารถส่วนตัวมานะ เพราะว่าทางเข้าค่อนข้างลึกมาก ถ้ามารถประจำทางก็คือไม่รู้ว่าจะเข้ามาไงเหมือนกัน น่าจะยากประมาณนึงเลย คือจะมีการประทับตราที่เสื้อเรา การประทับตราลงไปแล้วเนี่ย คือเราจะต้องนำเสื้อซักแยกกับชุดชั้นใน แล้วก็เสื้อตัวนี้ที่ประทับตราแล้วอะค่ะ จะสามารถใส่ในวันที่เรารู้สึกว่าดวงตก หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย สามารถใส่ได้ หรือถ้าใครไม่สะดวกประทับที่เสื้อใช่ไหม เขาก็สามารถปั๊มให้ที่หลังคอ แต่ก็ไม่สามารถเก็บไว้ใส่ได้อีกครั้งหนึ่ง ใครที่มานะคะ ก็แนะนำให้ใส่เสื้อที่แบบสามารถประทับตาได้อะไร จะได้มีสิ่งที่คุ้มครองเราในช่วงที่เรารู้สึกว่าเราดวงตก
หลังจากพิธีการทั้งหมดนะคะ เราก็จะเสี่ยงทายสอบถามปรมาจารย์ว่าพิธีในวันนี้ราบรื่นหรือเปล่า ถ้ายังนะคะ ก็ให้ซื้อของบูชาเพิ่ม คือชมเองอะรู้สึกว่าพิธีการที่เนี่ยละเอียดแล้วก็ใส่ใจทุกขั้นตอนมากๆ มีพี่ๆนักพรตคอยประกบ แล้วก็อธิบายข้อมูลตลอดดีอะขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำมันตะเกียง เผากระดาษให้เจ้าเนี่ยมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปหน่อยหลังจากที่มาช่วยเรา เป็นอันจบพิธีค่ะ
คุณพี่ทำได้ไงคะอันนี้ โอ้โห อันนี้ยากมากเลย ในการ <laughs> professional มาก
วันนี้เราแบบจัดพิธีจัดเต็มมากแบบจริง
นี่ขนาดยังไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร full version <laughs>
full version นี่แค่ตัดเขาแบบกรุบกริบ
ใช่ใช่ตัดไปเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ตอนแรกพี่สาวจะแบบเปิดคลังทรัพย์ซึ่งพิธี3 ชั่วโมง <laughs> พี่สาวก็แบบว่า ไม่น่าทันก็เลยแบบว่าเป็นแบบว่าตัดขอบแบบกรุบๆก่อนแบบทดลองในศาสตร์จีนเลยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าหูหรือว่ายันที่เราแบบเห็นในหนังจีนปล่อยยันอย่างเงี้ย
จริง อืม อ๋อที่เขาแปะ
แต่
ตรงนี้อันเดียวกัน่ใช่ไหม
ใช feel นะยืมอำนาจจาก
อืม
เทพต่างๆมาเพื่อให้บันดาลในเรื่องที่เราต้องการเหมือนเรา
อืม
เอาป้ายอาญาสวรรค์ในเรื่องนั้นมาเช่นเทพองค์นี้ช่วยเรื่องเงินก็แบบเอาป้ายอาญาเรื่องเงินมาให้แบบบันดาลทรัพย์ให้กับคนคนนั้นที่อื่นแต่ว่าเราก็แบบลองแบบไปมูมา
อ๋อ อา เป็นยังไงบ้างดีกว่า
อันนี้ก็คือดีแบบเป็นเรื่องเสน่ห์เมตตา
อืม
พอใช้แล้วก็แบบว่าอยู่ดีพอก็ให้เงิน
อุ๊ย
ให้แบบให้เลย
ที่ไหน
เหมือนเป็นกลุ่มที่เขาแบบว่า ชอบเรื่องพวกหูแบบเชื่อในศาสตร์หูกันแล้วก็มีเหมือนกับว่าเป็นคนเนี้ยเป็นคนที่แบบเหมือนเขียนยันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบลองมูเขามาเพราะว่าตอนนั้นเราสนใจเรื่องหูมากก็เลยแบบว่าเออไหนเอามาลองซิอันละ300 เลยพ่อคืออยู่ดีๆแบบถูกหวยแล้วก็ให้เงินแบบ 2,000แบบงงๆอะไรเงี้ยอยู่ดีๆแบบบางคนก็เอานู่นเอานี่มาให้เหมือนเป็นเมตตามหานิยมอารมณ์ประมาณนั้นนะใช่
อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋อซึ่งฮูนี่ก็คือมีหลายเขาเรียกว่าอะไรมีหลายแขนงเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีหลายเรื่องมีหลายแขนงกันแบบโรคระบาดอะไรเงี้ยก็มี ซึ่งวิธีการใช้ก็มีหลากหลายนะ มีทั้งแบบว่าพกไว้อย่างนี้ก็ได้หรือว่าเป็นแบบใช้แบบเผาทิ้งอย่างนี้ก็ได้มีหลายแบบหลายสไตล์
อืมอืม อ๋อ
นี่จ้ะก็มีวอลเปเปอร์ด้วยเออ
อ่า
ได้ๆก็คือไม่เห็น
โนทิเยอะมาก
โนทีเยอะวอลเปเปอร์นะคะ
อ่า
ก็สามารถแบบว่าไปซื้อได้จากมูเตเวิลด์นะ อยากได้ได้เลยความรักการเงินการงานการเรียนอะไรเงี้ยมีทุกเรื่องเลย แล้วก็มีหลายคอลเลกชันให้เลือกก็ไปเลือกสรรกันได้นะจ๊ะ
ไหนแอบเมาความปังของวอลเปเปอร์พี่สาวหน่อย
Grab LINE MAN อะไรเงี้ยก็คือเข้ามาแบบซื้อเพจทั้งที่แบบเพจมันเพิ่งเกิดใหม่แบบอยู่ดีๆก็มีสื่อติดต่อสัมภาษณ์ทุกคนแบบว่า
อ่า อืมอืม
เข้ามาเองอ่ะเธอแบบ The Matter อะไรเงี้ยคืออยู่ทุกคนก็เข้ามาแบรนด์ Insight
ตอนแรกชมก็ไม่เชื่อนะเราคือลองเปลี่ยนตามเพื่อนเพื่อนนะใช้แล้วเรามารีวิวเราก็ได้ลองเปลี่ยนตามแล้วพอหลังจากวันนั้นน่ะก็คือได้งานเราก็มีคนโทรไปเรียก
เออ เออ อือหือ แล้วเป็นยังไงบ้าง ใช่ไหม
cast งานหลังจากที่น้องอ่ะไม่ได้ไป
ใช่
cast งานมาแบบครึ่งปีอ่ะ
เออเพราะว่าอันนั้นมันจะเป็นเหมือนกับว่าไพ่ทาโร่คือไพ่ทาโร่แต่ละใบเนี่ยนางจะมีพลังของนางอยู่แล้วในการที่แบบให้
อืม
energy ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งแม่หมอก็คือจะสามารถจัดได้ตามเรื่องที่เราขอหลังจากที่นี่ทำพิธีไปแล้วเป็นยังไงก็เดี๋ยวแบบรอดูพวกเรารีวิวว่ามันจะปังไหมอะไรเงี้ย
ได้ เดี๋ยวเจอกัน <laughs>
ใช่เผื่อว่าทุกคนถ้าปังเราก็มาทำตามได้นะที่นี่แต่ว่าอาจจะเข้ามาลึกนิดนึง